ผมไม่ใช่ฮิริวคิริอีกแล้ว แต่ว่าเป็นยมทูต
งั้นเหรอ ถ้างั้นก็มีแต่ต้องกระชากหน้ากากนั่นออกสินะ
fighter ที่พ่ายแพ้ให้กับยมทูตน่ะ จะต้องถูกตัดสายสัมพันธ์กับบัดดี้มิคาโดกาโอ คุณน่ะเตรียมใจเอาไว้พร้อมแล้วหรือยัง
กาโอ
สายฟ้าจงฟาดฟัน พายุจงโหมกระหน่ำลูมิไนส์เทมเปสทันเดอร์ไนท์
เมื่อได้รับชัยชนะจากผู้พ่ายแพ้อย่างคุณ ตัวผมก็จะถูกเติมเต็ม Dark Luminize Incomplete Puzzle Raise
เรสเดอะ ฟลั
the Flag
ดราก้อนวอล
Legend World
ตอน Death Match 2รวม1สุดยอดวิวัฒนาการของแจ็ค
skill ของ Jackknife Dragon ทำงาน จ่าย2 gauge เพื่อวิวัฒนาการเป็น Jackknife Thunderstorm เอาล่ะ จะโจมตีใครก่อนดีเอ่ย
เขาหมั่นไส้นายอยู่เพราะงั้นก็ต้องเป็นนายอยู่แล้วนะ
โจมตีชิโดมาการุคุ
ไงเงี้ย
เลเทอร์มินอล
ทำไมกัน
The movement.
สมแล้วที่เป็นริวเอจิทาสุคุ มองออกใช่ไหมว่าฉันเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งกว่านะ
เขาแค่โจมตีคนที่น่าจะจัดการได้ง่ายๆก่อนนั่นแหละ
Your move.
งั้นฉันก็จะต่อสู้อย่างสุดฝีมือเหมือนกัน Draw Charge and Draw Call Dead Ruler บูเรียไปช่องกลาง Dead Ruler Cremation ไปช่องซ้าย และ buddy call Dead Ruler แกวโลไปช่องขวา
ชิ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 เรียกตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอมาโกโรคุ
ก็แค่จะเอา buddy gift เท่านั้นแหละ Dead Ruler ทั้งหลายโจมตีพร้อมกันเลย
Hero World Cremation
เฮลแกโล
The movement.
ทำไปรวดเดียว5 damage เป็นไงล่ะ
จบแล้วเหรอ งั้นต่อไปตาฉันล่ะนะ
ได้ดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ต้องมาสู้แบบ2 รุม 1เนี่ย ฉันไม่เคยชอบเลยฮะ
เอ๊ะ
ดาบิเด
ล้อเล่นนะไม่จริงหรอก2 รุม 1นี่แหละสุดยอดไปเลย ทางนี้2คนรุมอัดคนกระจอกจนเละเทะเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะ รีบๆบุกได้แล้ว ไม่ต้องบอกก็ทำอยู่แล้วนะ Call Black Dragon Cold Blade ไปช่องซ้าย แล้ว buddy call มังกรมรณะ Dead Gas Dragon ไปช่องขวา แล้วทีนี้ฉันก็สวมใส่ Evil Dead Side ด้วย จะขอล่าวิญญาณของแจ็คผู้แสนน่ารักล่ะนะทาสุคุจัง Dead Gas จัดการ ไร โล่แห่งมังกรฟ้า แจ็คเนี่ยสำคัญขนาดนั้นเชียวเหรองั้นฉันกับ Black Dragon จะใช้ Link Attack จัดการให้มันจบๆไปเลย ยี่ห้า ไร โล่แห่งมังกรเขียว โถ่ย
จริงๆ แค่โจมตี fighter โดยตรงอย่างเดียวก็พอแล้ว
แต่ว่าก็บีบให้ใช้เวทมนต์สวนกลับได้2 ใบเธอหน้าคงป้องกันไม่ได้แล้ว
Your move. Draw Charge and draw
จะโจมตีฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย
แจ็ค ใช้พลังงานของฉันสิ
อาสุคุ
ฉันขอจ่ายพลังชีวิต2หน่วย skill ของ Jackknife Thunderstorm ทำงาน ทำลาย monster ในสนาม1ใบจัดการได้เลยแจ็ค
โอ้ Thunder Red
โอ้โห คราวนี้เป็นฉันอย่างนั้นสินะ อย่าพยายามดีกว่านะ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายชอบเล่นตุกติกเนี่ย ใจเย็นๆก่อนก็ได้นะฉันหาข้อมูลนายมาเพียบเลยล่ะ ทาสกุจังมีพลังพิเศษที่ไม่เหมือนกับพวกเราส่วนเพื่อนก็มีแค่มังกรตัวเดียว ก็เลยต้องพึ่งพาบัดดี้โพลิสให้ชี้ทางสว่างให้ใช่ไหมล่ะ แต่รู้ไหมมันเปล่าประโยชน์สิ้นดีเลยว่าไงนะ เมื่อวันก่อนน่ะฉันก็บอกลูกพี่อะไรนั่นไปแล้วว่ามันมีคนที่ชั่วมาจากหัวใจอย่างพวกฉันอยู่ด้วยพอเอาชนะคนอื่นได้ด้วยการขี้โกงมันก็รู้สึกสะใจเป็นบ้าเลย พูดจบแล้วใช่ไหม ฮะ จ่าย1 gauge วิวัฒนาการเป็นแจ็คไนฟ์เนียสปาชี อะไรนะ จากนั้นจ่าย1 gauge วิวัฒนาการเป็นแจ็คไนฟ์อเกรสเซอร์
ให้วิวัฒนาการไปเรื่อยๆนี่คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่แน่ว่าอาจจะ
ร่ายต่อเนื่อง Dragonic Charge Dragonic Grimoire
<laughs> Dragonic Grimoire เป็นเวทมนต์ที่ทิ้งให้การ์ดทุกใบในมือ แลกกับการจั่วขึ้นใหม่3 ใบถ้าเป็นนายแล้วก็ อาสุคุ มีอะไร
มีการ์ด triple rare ที่เคยได้ยินแค่ในข่าวอยู่ใบหนึ่ง ถ้าใช้การ์ดใบนี้ เราจะกลายเป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิง
มาแล้วสินะ
ทำไมถึงยังลังเลอยู่ล่ะ เราสาบานเอาไว้แล้วนี่ ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ให้เร็วที่สุด ถ้ามีพลังนี้ในมือแล้วก็
ลังเลอะไรอยู่งั้นเหรอ
แจ็ค นายเป็นบัดดี้คนสำคัญ แล้วก็เป็นครอบครัวเพียงคนเดียวของฉัน แต่ว่า ฉันจะไม่กลัว ความโดดเดี่ยว นี่คือคมดาบแห่งความยุติธรรมสวมใส่
อาสุคุ ถ้านายใช้การ์ดไปนั้นนายก็จะ
แจ็ค ขอโทษนะ
ทาสุโคะ นายจะดึงพลังของการ์ดนั่นออกมาได้เต็มที่หรือเปล่านะ
พลังของมังกรที่ใช้ปกป้องโลก พลังของมนุษย์ที่ใช้เปิดทางไปสู่อนาคต พลังทั้งสองได้รวมเป็นหนึ่ง ในโมงยามแห่งทองคำสองกายรวมเป็นหนึ่งแจ็คไนฟ์โกริเตอร์
สวมใส่เหรอ นั่นเป็น item อย่างนั้นเหรอ
เปลี่ยน buddy ของตัวเองเป็น item
อาวุธสุดท้ายของ deck แจ็คไฟยังไงเล่า
โกริเตอร์เป็นทั้ง item และก็ถูกนับว่าเป็น monster size 3ด้วย จากนี้ไปฉันจะ สู้ด้วยตัวคนเดียว
ไม่ถือว่านั่นเป็น buddy monster อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นแค่อาวุธของริวเอนจิทาสุคุ
เงือ Penetrate โกริเตอร์มี5 critical
The movement.
อย่ามัวแต่เมอร์ซี่ชิโด
รู้อยู่แล้วล่ะเนอะ ได้กิโยตินคาร์เตอร์ ทำไมถึงทำลายมันไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ผลหรอกโกลิเตอร์เป็นการ์ดที่ทำลายไม่ได้ แล้วก็จะไม่กลับขึ้นมือเจ้าของด้วย
แต่ว่าช่องกลางของเจ้านั่นมันยังเปิดโล่งนี่ โอกาสมาแล้ว
โกริเตอร์น่ะมี power แล้วก็ defense 10,000ถ้าผ่านกำแพง defense 10,000เข้ามาไม่ได้ ก็ทำ damage ฉันไม่ได้หรอก
เอ๊ะไม่เห็นเคยได้ยินเลยว่า player ก็มี defense ได้ด้วยนะ ขอไปช่องกลาง Dead Ruler Cremation Dead Ruler ทั้งหลาย link attack ทั้งสามใบ
ไรโล่แห่งมังกรเขียว กะไว้แล้วเชียว
The movement.
ไรประโยชน์ชะมัดเลย
Your move.
แต่ว่าจะป้องกันได้สักกี่รอบกัน Call Dead Gas ไปช่องขวา จากนี้ link attack 3ใบ เตรียมรับมือไว้ด้วย เสร็จฉันละยี่
The movement.
ถึงจะ link attack สำเร็จก็ทำได้แค่2 damage เองอย่างนั้นเหรอเนี่ย โกริเตอร์ใบนี้เนี่ยจะรับ damage จาก link attack แค่2หน่วยเท่านั้น
มามีแบบนี้ด้วยเหรอ
เอาละถึง turn ของฉันแล้ว
ฉันว่ามันน่าสมเพช ฉันปล่อยให้นายเป็นแบบนี้ ทำไมฉันถึงไม่หยุดนายเอาไว้ก่อน แต่ว่า ตอนนี้นายน่ะเดินผิดทางอยู่
ที่เดินทางผิดน่ะมันพวกคุณต่างหาก
ตาสว่างสักทีเถอะคิริ
The movement.
กาโอ
ผมน่ะตาสว่างตั้งนานแล้ว มิคาโดะกาโอ สวมใส่ Rune Staff ได้เพิ่มมา1 gauge นานมาแล้วเคยมีเด็กหนุ่มผู้ชื่นชมดวงอาทิตย์
ฮะ
แต่เพราะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เกินไป ก็เลยโดนความร้อนแรงนั่นหลอมจนละลาย เด็กหนุ่มได้ออกห่างจากดวงอาทิตย์ อยู่ตัวคนเดียวแล้วโหยหาพลังที่จะทำให้ตนแข็งแกร่งขึ้น พลังแห่งน้ำแข็งที่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ยังไงล่ะ
พลังของ Dark Codex Case สินะ
ความโดดเดี่ยวต่างหากที่ทำให้คนเราแข็งแกร่ง สิ่งที่เรียกว่าเพื่อนมันไร้ค่า ขอผู้กลืนกินซากศพเฟสเวลไปที่ช่องกลาง แล้วโจมตีใส่ fighter ซะ
The move it.
ที่นายต้องกลายมาเป็นแบบนี้มันอาจจะเป็นความผิดของฉัน ฉันอาจทำให้นายต้องรู้สึกแย่ๆแบบนั้น
กาโอ
ถึงแบบนั้น นายก็ยังเป็นเพื่อนของฉันไม่มีวันเปลี่ยน
ผมไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนหรอก
Draw Charge and Draw ขออัศวินแห่งสายฟ้าบรอดซอสดราก้อนไปช่องซ้าย จากนั้น buddy call
เฮ้ย มาแล้ว
ให้รับไปช่องซ้าย รับกับบอสซอส link attack ใส่เฟรชเวล
เฮ้ย เฮ้ย Penetrate
นายคือเพื่อนของฉัน
ไรโล่แห่งอะคิลิส
ไม่รู้เรื่องไง
The move it.
ดูเหมือนว่าทางนั้นจะยังคิดว่านายเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะ
ยมทูตอย่างฉันน่ะไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนหรอก
Your move.
เพราะแบบนั้นผมถึงได้แข็งแกร่ง ด้วย skill ของ Rune Staff ได้รับเพิ่ม1 gauge ติดตั้งเกรฟนิวกับมหาเวทฟิมบูมวินเตอร์
ใน soul ของเกรฟนิวก็คือหมาป่าปีศาจเฟนริลและเมื่อ soul ของฟิมบูวินเตอร์หายไปจนหมด
มหาเวทรักนรกที่จะทำลายการ์ดทั้งหมดในสนามและบนมือก็จะออกมา
แต่ยังมี soul 2 ใบยังมีเวลาอีก2 turn นะ
คิดแบบนั้นแน่เหรอ ขอโลกิดีแอร์ไกส์ไปช่องกลาง skill ทำงาน skill ของโลกิ เมื่อโลกิลงสู่สนามสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบในสนามแล้วทำลาย soul ทั้งหมดของการ์ดใบนั้นทิ้งได้
ทำลาย soul ทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ
ก็แปลว่า
ใช่แล้วล่ะฉันเลือกทำลาย soul ทั้งหมดของเวทมนต์ติดตั้งฟิมบูวินเตอร์
ให้ข้าจัดการเองเฮ้ย ทำลาย
นี่มันยังไงกันเนี่ย
เมื่อ soul ของฟิมบูนวิเตอร์ถูกทำลายจนหมด มหาเวทแร็กนาร็อกก็จะทำงาน จะมาแล้วแร็กนาร็อกจะมาทันนี้นี่แหละ
นี่
ไร มหาเวทแร็กนาร็อก และ skill ของมันคือการทำลายการ์ดทุกใบในสนามและบนมือของทั้งสองฝ่าย
ไรดราก้อนบาเรีย
บัดดี้มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าการ์ดใบอื่นก็ไม่เหลือ จากนั้นผมก็สามารถ call หมาป่าปีศาจเฟนริวลงมาได้โดยไม่ต้องจ่าย5 gauge
รีบๆมาให้กินซะดีๆ
การ์ดบนมือของผมก็ถูกทำลาย แต่มันมีการ์ดที่ call ลงมาได้ buddy call ไปช่องขวา Ice Blade Joker
Freeze
<laughs> ความโดดเดี่ยวยังไงล่ะ ความโดดเดี่ยวทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น
รีบๆมาให้กินได้แล้ว
กาโอให้ข้าไปช่องกลางสิ
ไม่ละ ไม่ใช้ skill move มาเลยคิริ
Ice Blade Joker โจมตีใส่ player เลย
แต่โจมตี player ก็ต้องสู้ด้วย fire
เฟนเร็วกินเจ้านั่นเข้าไปเลย
มาให้กินซะดีๆ
กาโอ The move in.
คิริ นายบอกว่าตัวเองโดดเดี่ยวสินะ
ใช่แล้ว ฉันน่ะโดดเดี่ยวมาก
อย่าพูดอะไรแปลกๆแบบนั้นสิ นายไม่ได้โดดเดี่ยวหรอก
ฮะ
โกริเตอร์โจมตีใส่ครีเมชั่นของชิโด
โดน penetrate แล้ว บ้าไปแล้ว
The move in.
ต้อง link attack ใส่โกริเตอร์เท่านั้นสินะ ลุยเลย monster ของฉัน ได้โล่แห่งมังกรเขียว
The move in.
งั้นก็แปลว่าหมอนั่นจะมาแล้วสินะก็ใช่นะสิ
The move in.
ดาบิเดะเหลือพลังชีวิต6หน่วย ถ้ายังทะลวงโกลิเตอร์ไม่เข้าก็ไม่มีโอกาสชนะเลยนะ
<laughs> ดูไม่จืดเลยฮะ เลิกเล่นตุกติกแบบนั้นได้แล้ว <laughs> โดนจับได้ซะแล้วเหรอ นายคงไม่ใช่มนุษย์สินะ เป็นมังกรหรือไงอะนายน่ะ
หรือว่าจะเป็นเทพเจ้า
เทพเหรอ วันนี้ขอสู้แบบขาวสะอาดกันละกัน ขอโคเบลดลงไปช่องกลาง ให้โคเบลดทั้งสองใบโจมตีไร่โล่แห่งมังกรฟ้ากะไว้แล้วว่าต้องมาไม้นี้ไร่ทำลายโคเบลดใบกลางด้วยผลของเดดกริป
โอ้
แล้ว link attack ร่วมกับเดดแกส ทำลาย monster ตัวเองเพื่อเปิดช่องกลางอย่างนั้นเหรอ ก็แค่ทำเหมือนที่นายทำนั่นละน่ามันยังไม่จบแค่นี้หรอก ไร Devil Stigma ทำลาย monster ตัวเอง2ใบติดเพื่อเพิ่ม gauge อย่างนั้นเหรอ
ดาบิเดะ คิดจะใช้การ์ดใบนั้นสินะ
Final Phase ไร
อ้อ อ้อ
Slow Painful
ริวเอนจิเหลือพลังชีวิต3หน่วยโรเพนฟอร์ทำ damage ได้4หน่วย damage ที่เกิดจาก skill โกริเตอร์ไม่สามารถลดทอนลงได้
ไร โล่แห่งมังกรขาว
โล่แห่งมังกรขาวที่ทำให้ damage ทั้งหมดลดเหลือ2อย่างนั้นเหรอ เสียโอกาสชนะไปซะแล้วนะดาบิเดะ
ไรดราก้อนิคิล ทาสุคุจังช่วยบอกฉันทีเถอะว่าไงนะ สู้ด้วยตัวคนเดียวไม่พึ่งพา monster ตัวอื่นถึงกับยอมรวมร่างกับมังกรนี่นายสู้ไปเพื่ออะไรกันเหรอทั้งหมดก็เพื่อความยุติธรรม ความยุติธรรมของนายคนเดียวนะสิ เงียบไปเลย ฉันไม่ได้พยายามจะทำให้พวกนายตาสว่างหรอก นี่คือเส้นทางของฉันที่ต่างกับกาโอคุง ฉันสู้เพื่อชนะ Final Phase ไร ไม่ตาย Dragonic Cadenza ถอย
Game end winner ริวเอนจิ ทาสุคุ
ต่อไปจะให้สู้กับใคร
ยอดเยี่ยมจริงๆริวเอนจิทาสุคุ น่าจะรู้อยู่แล้วสินะว่าฉันน่ะเป็นคนแอบเอาการ์ดใบนั้นใส่เข้าไปใน deck นายเอง
นี่ก็เพื่อความยุติธรรม
ถูกแล้วละ สิ่งที่จะเป็นต่อตัวนายก็คือพลังที่สูงส่งกว่าเดิมและก็ buddy ที่จะมาแทนที่แจ็คซึ่งฉันจะมอบทั้งหมดนั้นให้เอง ในฐานะเพื่อนยังไงล่ะ อาซีดาฮากานี่คือ buddy ของฉันเองเอาละ มาเริ่มกันดีกว่า
พยายามจะให้นึกถึงเพื่อนและ buddy สินะ แต่ของแบบนั้นน่ะมันส่งมาไม่ถึงหัวใจที่แข็งเป็นน้ำแข็งของฉันหรอก
คิริตอนนี้พวกเราทำอะไรกันอยู่นะ
ก็ต้องกำลังบัดดี้ไฟกันอยู่นะสิ
นายน่ะลืมสิ่งสำคัญไปแล้วนะ
อ๋อ
จะบัดดี้ไฟกันได้มันก็ต้องมีคู่ต่อสู้ก่อนสิ แต่เมื่อก่อนหรือว่าตอนนี้นายก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว นี่คิริ มันสนุกใช่ไหมล่ะบัดดี้ไฟน่ะ ตอนนี้มันคือการต่อสู้สุดยอดของพวกเราสองคนนะ
การต่อสู้อันสุดยอด
ใช้เปลวไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืดเป็นแสงสว่างส่องประกายในหัวใจของผู้คน
เหรอ
ลูกพี่เจ้าสุริยันปรากฏตัวแล้ว
มิคาโดะกาโอคุณมันเจิดจ้าเกินไปจริงๆไม่ได้หรอกผมเป็นอย่างคุณไม่ได้หรอก
ลืมตาขึ้นซะสิ มันก็ถูกแล้วนี่
ฮะ
นายก็คือนาย นายแข็งแกร่งขึ้นในแบบของนายก็พอแต่ว่าอย่าลืมซะล่ะเพราะว่ามีคนอื่นด้วยนายถึงได้รู้ความแข็งแกร่งของตัวเองไม่ว่าเมื่อไรพวกเราก็จะเป็นคู่ต่อสู้ให้
โอ้ พวกเราจะทำการละลายน้ำแข็งในใจของเจ้าเอง
ลุยแล้วนะ ขออัศวินแห่งสายฟ้าดราโกอาเชอร์ไปช่องซ้าย skill ของดราโกอาเชอร์ได้จั่วหนึ่งใบ link attack เฟนริวเลย
โอ้
นี่หรือว่าที่ช่วยดรัมเอาไว้ก็เพื่อสิ่งนี้ ถ้าเฟนริวถูกทำลาย ช่องกลางของทั้งสองฝ่ายก็จะว่าง
Penetrate
อ้าวแล้วการ์ดใบนั้นก็จะ
นายลองตามหาดูสิตัวตนของนายที่อยากจะเป็นจริงๆนะ ทำลายหน้ากากนั่นทิ้งไป แล้วแข็งแกร่งให้มากกว่าเดิม
กาโอคุง
Final Phase ไร พวกเราจะสู้สู้อีกสู้ไปเรื่อยๆแล้วจะแข็งแกร่งขึ้น นายไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวไม่ว่าเมื่อไรฉันกับ buddy ของฉันก็จะอยู่เคียงข้างนาย ไม่ตาย Roaring Slash Gargantua Punisher
กาโอคุง ร้อนจัง แต่มันกลับรู้สึก อบอุ่นเหลือเกิน
เราเองก็สัมผัสได้ถึงความร้อนงั้นเหรอเนี่ย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ร้อนจนละลายเลย bye bye
ฉันขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้ไปหาตอนที่นายต้องการความช่วยเหลือ
ไม่หรอกผมเองต่างหากล่ะที่อยากจะให้กาโอคุงสู้กับผมอย่างสุดฝีมือมันก็เลยมีแค่ทางนี้เท่านั้นเอง
คิริ
ขอโทษด้วยนะ
ว่าแต่ว่าการ์ดกับบัดดี้ที่คิริขโมยไปละอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ทั้งหมดอยู่กับท่านผู้นั้น เห็นว่าจะเอาไปทดลองอะไรสักอย่าง
ดีละไปเอาคืนมากัน
อืม
ให้ฉันช่วยด้วยอีกแรงเถอะ
นี่เจ้าอยู่ฝ่ายเดียวกับเราอย่างนั้นเหรอ
คิดว่างั้นนะที่ผ่านมาเหมือนมีใครมาควบคุมจิตใจ ขอโทษด้วยนะครับที่โดนล้างสมองมา
มุกแปลกเหมือนเดิม
ว่าไงทั้งสองคนหนาวใช่ไหมล่ะ
ตรงนั้นมัน
รุ่นพี่ทัศคุ
หืม
เกิดอะไรขึ้นนะ ใครกันที่เอาชนะรุ่นพี่ทัศคุได้ล่ะ